สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการ เถียงไม่ทัน ไอหัวหน่วง หัวหน่วง วันนี้เราจะมารีวิวปืนปืนของเล่นเด็กที่ เด็กมาเด็กอนุบาลเล่นได้ปืนนี้ผมใช้เล่นอยู่นี่ดูดิ นิ้วออกมาแล้วเนี่ย ใช้เล่นอยู่เอาแอบเอาแอบเอามาโรงเรียนครูไม่เห็น นั่นคือเป็นปืนแบบนี้เลย ชักได้ มันเป็นปืนแบบแค่เสียงนะยิงอย่างเงี้ย ที่เขามีกระบอกนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเอามาแลกของกับเกฟมาเนี่ย แต่มันยิงไม่ได้ไงปืนเนี้ยมันไม่ได้เล่นนานอ่ะ มันจะต้อง ว่าเอะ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  ว่าเอะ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 ว่าเอะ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  แล้วมันมีอะไรอ่ะเนี่ยมันยิงไม่ได้อ่ะ แล้วมันก็มาติดขัดอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยมันเนี่ยมันหนืดมากเลยอ่ะ มันเล่นได้แค่ปืนแดงอ่ะเพราะปืนสีแดงไม่ได้แค่เล่นอ่ะ ใครรู้วิธีบอกผมด้วยนะเนี่ย เล่นไม่ได้เลยเนี่ยทำเป็นปืนคู่เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ได้เลยอ่ะ แต่ปืนนี้น่ะคือเราจะให้มันเป็นอย่างเงี้ยค้างไว้ได้นะนั่นคือค้างไว้อย่างเงี้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่ได้แต่มันมีวิธีอยู่นั่นคือคุณเห็นในตรงนี้ไหม เออ งั้นชักอย่างนี้ กดอย่างนี้ค้างไว้ก่อน เอออย่างนี้แหละ ตรงนั้นก็มาอย่างนี้นี่อย่างนี้ ได้แล้ว นี่ ถ้าเราจะกดก็กดอย่างนี้นี่ตรงนี้ นั่นคือพอผมผมผมชอบเล่นอย่างเงี้ย ประมาณยิงประมาณอันเนี้ยมีประมาณแปดอันนะอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงั้นใส่กระสุนอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ยิงต่ออย่างเงี้ยชอบเล่นแบบนี้เลย นั่นคือ ปืนเนี้ยน่าคือเพิ่งมันเป็นปืนว่าปืนหัวใช้เท้าอะ จำชื่อไม่ได้แล้วแหละ เนี่ยปืนประมาณซื้อตอนประมาณจุดพลุปีใหม่ประมาณเดือนนี้แหละ ตอนที่สะพานพุทธน่ะที่เขาจุดพลุอ่ะ แล้วก็มีเพลงดังอ่ะดังอ่ะ นั่นคือเขามีตลาดด้วยนะตอนนั้นซื้อกินข้าวตรงนั้นด้วย นั่นคือวันนี้เราจบรายการเถียงไม่ทัน ไอหัวหน่วงนะครับ อืม วันหน้าเจอกันนะครับ